สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับวันเสาร์นะคะ วันหยุดของเราพักผ่อน ฝนตกแรงมาก มาดูน้ำ หน้าบ้านเป็นอันนี้แล้ว น้ำตก บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากวันเสาร์ ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ดูสิ มาดูนี่ค่ะ มาดูบรรยากาศรอบๆ บ้านกันค่ะ จะมีลำธาร ตกจนน้ำท่วมจ้า ตกแรงค่ะ ตกแต่เที่ยงพุ้นเนาะ มาพี้ มาพี้ นี่ค่ะ ต้นไม้อิ่มฉ่ำน้ำเลยค่ะ ว้าว แบบ มื้อนี้เราจะกับเย็นดีมากค่ะจ้าคุณ โอเค มื้อนี้แล้วค่ะ เย็นดีมากค่ะ จ้า เย็นสบายค่ะ ฝนตกแฮงมากๆ จ้า โอเค โอเค มา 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 มาดู เราจะพาไปชมกันนะคะ ไอด้ามานี่เร็ว ไอด้าค่ะ จะเป็นไอด้านะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ มานี่ เดี๋ยวจะให้ไอด้าเราชมต่อกันนะคะ มา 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 ให้ไอด้ารีวิวสภาพอากาศช่วงนี้นะคะ ไปค่ะ
นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้ฝนตก น้ำเต็มเลย น้ำเต็มถนนเลย ตอนนี้ก็กำลังซาเด้อค่ะ ฝนตอนนี้กำลังซา แต่ว่าตอนนั้นแฮงมาก ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน บ่มีหยังหลาย กะพาพี่น้องมาเบิ่งฝนตกซื่อๆ กะเฮ็ดคลิปบ่ได้เนาะ เพราะว่าฝนก็ตกอยู่ เราก็ต้องรอฝนหยุด ก็ค่อยทำคลิปเนาะ แต่ว่าเราน่าจะออกไปเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าฝนมันตกมันแฉะ แต่ว่าถ้าเก่งมากก็ออกไปทำได้เหมือนเดิม <laughs> นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เบิ่งแน่ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวก็รอฝนหยุดก่อนนะคะ เราค่อยเฮ็ดเนาะ แต่ว่าเราทำในร่มก่อนก็ได้ ก็ประมาณนี้ นี่บ่มีหยังเฮ็ด นอกจากเฮ็ดคลิป ออกมาเบิ่งฝนหยุดดูค่ะ เพราะว่าอยากเฮ็ดคลิปแล้ว อยากเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ เราจะได้พัก เพราะตอนนี้ 4 โมงแล้วทุกคน นี่เบิ่งนะ ทางคุณ ทุกคนคะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็พามาดูฝนเฉยๆ บ้านผู้ใดฝนตกเนี่ยค่ะ แต่บ้านน้องดาฝนตก ตกตั้งแต่บ่าย 3 หรือเปล่า บ่าย 3 4 โมงนี่แหละ แต่ว่าตอนนั้น ตอนเช้าๆ อะแดดคัก แต่ว่าตอนนี้ฝนตกแฮงคักเนาะ แต่ว่าตอนนี้ซาแล้ว โอเคทุกคน วันนี้ก็พามาดูฝนเฉยๆ เดี๋ยวขอตัวไปทำคลิปอย่างอื่นก่อนนะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย